คนที่เกิดวันอังคาร อาหารคาว อาหารประเภทเส้น ขนมจีน วุ้นเส้น บะหมี่ ก๋วยเตี๋ยว เนื้อวัว ปลาช่อนตากแห้งทอด อาหารประเภทหวาน มีฝอยทอง สลิ่ม ลอดช่อง ทุเรียน ระกำ ขนุน น้ำสไปร์ท น้ำอัดลม ของที่ต้องถวายพระ คือจำพวกเหล็ก เครื่องมือประเภทเหล็ก กรรไกร แปรงสีฟัน ยาสีฟัน พัดลม กรรไกรตัดเล็บ ไหว้พระ ใช้ปางไสยาสน์หรือพระนอน สวดแบบย่อคือ ติหังจะโตโรถินัง ทำทาน ให้ทานกับคนพิการทางปาก ปากแหว่ง ผู้ป่วยโรคลมชัก